ถ้าบางท่านเวลาจะนั่งสมาธิตอนต้นใจยังมีความวุ่นวายอยู่ ยังมีความฟุ้งซ่านอยู่ แล้วใช้ดูลมไม่ได้หรือบริกรรมพุทโธไม่ได้ ก็ใช้การสวดมนต์ไปก่อนก็ได้สวดมนต์พระสูตรต่างๆหรือสวดบทไหนที่เราถนัดที่เราจำได้ แต่อาจจะสวดถ้ามันสั้นก็สวดหลายๆรอบไปก็ได้ สวดไปเพื่อกล่อมใจ ให้คลายความฟุ้งซ่านลงมา ให้เข้ามาสู่ในระดับที่สามารถดูลมหายใจได้หรือบริกรรมพุทโธได้ แล้วค่อยกลับมาบริกรรมพุทโธหรือดูลมหายใจ แล้วก็ให้อยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับพุทโธไป เวลามีอะไรปรากฏขึ้นมาก็อย่าไปสนใจ มีภาพมีแสงมีเสียง มีอะไรก็ตามที่เข้ามาในขณะที่กำลังปฏิบัติ ก็อย่าไปสนใจให้ผูกใจไว้กับกรรมฐานตลอดเวลา ถ้าไปตามรู้แล้วเดี๋ยวใจก็จะฟุ้งขึ้นมาใจก็จะไม่นิ่งใจก็จะไม่สงบ ถ้าอยากให้ใจนิ่งให้ใจสงบ ให้มีความสุขให้เป็นอุเบกขา ต้องผูกใจไว้กับกรรมฐานตลอดเวลา จนกว่าจะจิตเข้าสู่ความสงบ แล้วกรรมฐานก็จะหายไปเองหมดความสำคัญไปเองถ้าใจสงบนิ่งแล้ว มีความสุข แล้วก็จะไม่ต้องมีอะไรเพราะตอนนั้นใจนิ่งใจไม่ลอยไปกับความคิดแล้ว นี่คือวิธีการของการนั่งสมาธิ ต้องนั่งอย่างมีสติอย่านั่งเฉยๆถ้านั่งเฉยๆแล้วเดี๋ยวจะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วจะเกิดความอยากต่างๆขึ้นมา แล้วจะทำให้ไม่สามารถนั่งต่อไปได้ แต่ถ้ามีผูกใจไว้กับกรรมฐานจะอยู่กับลมก็ได้อยู่กับพุทโธก็ได้อยู่กับบทสวดมนต์ก็ได้ หรืออยู่กับกรรมฐานแบบอื่นที่ท่านเคยใช้มาก็ได้ กรรมฐานมีตั้ง40ชนิดบางท่านอาจจะใช้โครงกระดูกก็ได้ บางท่านอาจจะใช้อาการ32ก็ได้ บางท่านอาจจะใช้ ซากศพก็ได้ อันนี้แล้วแต่จริตแล้วแต่กำลังของจิตของแต่ละคน ที่จะเหมาะกับการจะใช้กรรมฐานแบบไหน ก็ต้องเลือกใช้เอาแต่ข้อสำคัญไม่ว่าจะใช้กรรมฐานแบบไหนก็ต้องมีสติผูกใจให้อยู่กับกรรมฐาน นั้นเพียงอย่างเดียว ไม่ให้เผลอไม่ให้ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ไม่ให้ไปตามรู้เรื่องอื่น ให้อยู่กับกรรมฐานเท่านั้นใจถึงจะเข้าสู่ความสงบได้